ตกเปะลงมาเลย โอ้ยถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแท้ละงวดนี้ สูสิบอกว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าเลขบนออกห้าห้าหกเลขล่างออกศูนย์ห้า เบิ่งติล่ะ ผู้ใดอยู่แถวนี้มาช่วยฉันด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับมาเรื่องของ งูเขียวกินตับตุ๊กแก หลายคนคอมเมนต์ว่า ขอที่อยู่หน่อยที่อยู่อะไรเนี่ยจะนำไปเสี่ยงโชคอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเดี๋ยวผมจะโทรหาต้นเรื่องก็คือเจ๊เตยที่ อำเภอสังขะนะครับเนาะเอาฟังมึงมาถามมึงเรื่องราวเป็นจังไดแล้วก็ทียูมีทียูบอนะครับตอนนี้เราอยู่กับเจ๊เตยนะครับที่เป็นประเด็นเรื่องของงูเขียวกินตับตุ๊กแกแถวสังขะนี่เอิ่นบ่คือกันแม่นบ่เจ๊เตยเขาเอิ่นหยังก็
งูเขียวกินตับกับโก้
กับโก้อีตอนแรกผมบ่เข้าใจเลยครับ
กับโก้
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแหน่มีหยังเกิดขึ้นแล้วคือยังบ่ซอยกับแก
ได้ยินเสียงตอนแรกได้ยินเสียง
อ่ะ
ได้ยินเสียงแอะแอะแอะ
อ่า
ก็ไปย่างหาว่าเสียงอหย่างตอนแรกก็เห็น เออมีแต่คนถามว่าคือบ่ซอยคือบ่ซอยน่ะมันซอยบ่ได้แล้วได้ยินเสียงโดนแล้ว
อ่า
หาตั้งนานกว่าจะเห็น
อืม
มองซ้ายมองขวาพอเห็น แหงนหน้าดูข้างบนถึงเห็นหุ่นมันอยู่ตรงใต้หลังคา
อ๋อ อือฮึ
มันสู้กันอยู่ที่ใต้หุ่น
บอก
วันนี้ก็พอเห็นเนี่ยเห็นแล้วก็แล่นหาคนมาซอย
อืม
ก็บ่มีไผอยู่อยู่คนเดียว
อืมฮึ
<laughs> ก็เลยก็เลยไลฟ์สดทีนี้
อ๋อก็เลยไลฟ์สด
ใช่ มีแต่คนถามว่าคือบ่เอาไม้เขี่ยออกเอาไม้เขี่ยออกจังไดเอาไม้เขี่ยออกบ่ได้เด้องูอันนี้มันกระโดด
อืมเฮาก็ย้านนำเนาะ
ขนาดขนาดตอนที่ แม่นขนาดตอนที่ตำรวจเอากระสอบมางุ้มใส่กระสอบแล้วนั่นมันยังโดดเลยมันโดดใส่มือเลย
อืม มีคนถามบ้านเลขที่เจ
มันไม่มีเลขที่ตรงนี้มันไม่มีเลขที่มันไม่ใช่บ้านมันเป็นร้านอยู่ข้างทาง
มันเป็นร้านอยู่ข้างทางไม่มีไม่มีบ้านเลขที่ มันเป็นร้านขายของใช่ไหม
ใช่มันไม่มีเลขที่
อ๋อ
แม่น
อายุเจจักปีก็ เผื่อมีคนอยากสื่อตาม
อายุสี่สิบ
สี่ศูนย์
อายุสี่สิบเกิดสี่สิบเกิดพศสองหก
สองหก สี่ศูนย์สองหกว่าสันเถาะ
ใช่ ห้าศูนย์น่ะอันให้ไอ้ห้าศูนย์นั่นเลขฝันที่ว่า
อ๋ออ๋ออ๋อเลขฝัน
ฝัน ตอนกลางคืนนั่นฝันแมนวันนี้มามาเปิดร้านมาพอกับปู่กินตับ
อืม
มาพองูเขียวกินตับกับปู่
อืม
กลางคืนนั้นฝันว่าหวยออกบนห้าห้าหกล่างห้าศูนย์คนที่เขาคอมเมนต์คือเขาดูคลิปแล้วเขาก็คอมเมนต์ตามนี่นะ
อ๋อ
อืมแต่ว่าตัวแปรนั่นเห็นเขาเจ้าแปลว่าอหย่างล่ะแปดหกเก้า
เขาแปลว่าแปดหกเก้า
ใช่
อืมเอ๊ะ
มีคนเอามาเดินเขาเดินมาพอดีลอตเตอรี่มาย่างขายพอดีมีศูนย์หาใบเดียว
มีเลขที่เกี่ยวข้องแถวๆนั้นบ้างไหมบางคนก็ถามหาเนี่ยเลขเลขที่เลขที่บ้านเลขที่ร้านบ่มีเอาก็เอาเอาอายุไปอย่างนั้นหรือเอาความ
มันมีเลขธูปที่จุดไว้เพราะว่าก่อนมือที่ที่เกิดเหตุนั่นมันเป็นวันพระมีเลขธูปจุดไว้ข้างใน
อืม อ๋อ อ๋อมีเลขถูกจุดไว้
เดี๋ยวจะเอาให้ดู
ได้ได้ได้ขอเบิ่งหน่อย
ใช่มีเลขธูปจุดไว้เดี๋ยวจะเอาให้ดู
ไออันนี้เลขทูบใช่ไหมครับ เลขทูบ
แมนเลขธูปจุดไว้
อืม สอง ศูนย์หก เนาะ
จ้ะ
สองศูนย์หก
นี่นี่คือเลขที่จุดทิ้งไว้
เออจุดไว้ตั้ง วันไหนก่อน ก่อน
จุดไว้วันพระ
วันพระ
ก็วันเดียว
อ่าเหตุเกิดขึ้นหลังจากวันพระแล้ว
แมนก็ความความฝันนั่นก็คือฝันคืนวันพระ
อืม อ๋อฝันคืนวันพระเช้ามา
แมน
ก็
พอตอนเช้ามาก็
เจอ งูเขียว
เลย งูเขียวกินตับกับโก
อืม โอ้เด็กเอาเดี๋ยวแต่เด้อนี่ สองศูนย์หกของเจเต้ยครับ เพิ่นจุดอยู่ในลานเพิ่นนั่นแหละงวดนี้มีศูนย์บ่เจเต้ยคิดว่า
น่าจะมี
น่าจะมี
ชอบชอบศูนย์ห้าแหละ
สอบศูนย์หาเลยนะ
นี่แหละ สองศูนย์สองศูนย์ห้าสองศูนย์หกเป็นสั
อ๋อสองศูนย์ห้าสองศูนย์หก อันนี้จุดถูกก็ได้สองศูนย์หก
แต่ว่าได้ลอตเตอรี่ ได้ลอตเตอรี่สามศูนย์ห้าเดี๋ยวจะให้ดู
เก้าหกเจ็ดสามศูนย์ห้าเก้าหกเจ็ดสามศูนย์ห้า โอเคชัดเจนมากสอบตัวนี้อย่างเดียว
นี่แหละได้ใบเดียวเขาเจ้าย่างขายพอดี
เรื่องมวลนี่มันใจไหนเจฟันธงให้บ้างเพื่อเพื่อมีโชค
มัน มันใจศูนย์ห้าแล้ว
มันใจสวนหางวดนี้
แม่นแต่ว่าแต่ว่าน้องเคยถือเลขกับโกมันห้องนะ
เคยถูกกันบ่
กับโกโกมันห้องซื่อๆมันบ่ได้ถือกินตับนะมันออกแปดเก้ามันห้องเก้าเทือมันร้องเก้าครั้งมันออกแปดเก้ามันห้องมือเลขออกนะ
<laughs> มันห้องอยู่ไสมันห้องอยู่หลานเฮาเนี่ยมันว่าเฮาได้ยินหรือว่าจังได
ได้ยินเสียง
อ๋อได้ยินเสียงก็เลยสืบแปดเก่าเลยถือเฉย
อืม คนที่เขาหูเขาก็มีแต่ว่าสงสัยสิถือเลขแล้วเขาว่า
<laughs> แม่นบ่
แมน นี่ที่ซื้อไว้ก็มีตัวเดียวนี่นี่เพิ่งซื้อแค่นี้
อืม มีตัวเดียว มีแค่นี้เลย
มี
เออห้าเอ้สามศูนย์ห้า
มีใบเดียวเลย
มีใบเดียว ได้มาใบเดียวมีคน วันนั้นเลยแม่นบ่
ใช่
อ๋อ
เขาย่างผ่านมาก็เลยถามเขาว่ามีบ่
มีเพ
เขาบอกว่ามีมีใบเดียวพอดี
มีอะไรจะพูดกับท่านผู้ชมบ้าง
โอ้โชคดีสุผู้สุคนเด้อจ้าผู้ใดเห็นคลิปกับโกกอะเขาบอกว่าผู้ใดเห็นแล้วสิโชคดีก็ให้โชคดีสุผู้สุคนซื้อเลขตัวใดก็ให้ถูกตัวนั้นให้ได้เงินได้ทองให้เบิดหนี้เบิดสินเหลือกินเหลือใช้สุผู้สุคนเด้อจ้า
ครับขอบคุณเจ๊
เฮงเฮงรวยรวย
ครับขอบคุณเจ๊เตยมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับเมื่อสักครู่นี้เป็น
สวัสดี
คลิปของเสียงเจ๊เตยเราได้พูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้ ก่อนเกิดเหตุวันที่จะเจองูเขียวกับตุ๊กแก เนี่ยภาษา บ้านเขาเรียกว่ากับกับโกเออกับโกแปลว่าตุ๊กแกภาษาอีสานว่ากับแก่บนจุดถูกได้สองศูนย์ หก อืมสองศูนย์หกแต่ว่าฝันเนี่ยศูนย์ห้าตามคลิปนะครับส่วนบ้านเลขที่เนี่ยผมถามเลยนะครับไม่มีบ้านเลขที่อายุนี่สี่สิบปีนี่เกิดพศสองหกนะครับเดี๋ยวแต่ท่านผู้ชม ทุกอย่างเป็นแนวทางในการลงทุนนะครับส่วนของตัวเลขธูปเสี่ยงทายวันพระนะครับสองศูนย์หกขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมดีวาไรตี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ๊เตยที่อำเภอสังขะนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ รวยๆเฮงๆครับ